40 60 100 โอเคเลยนะฮะ 3 2 1 เครื่องใหม่แรงขึ้นจริง เนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างนิ่งเลย มีความมั่นใจมากขึ้นกว่า Revo ตัวเก่านะ แต่ก็มี feel ที่แบบโยนโยนติดอยู่ เป็นปิกอัพที่มาพร้อม Toyota Safety Sense ส่วนไฟตัดหมอกแสงสีขาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร หมอกก็ไม่ลง ฝนก็ไม่ตก เปิดทำไมไฟตัดหมอก ถ้าเกิดถามผมตอนนี้จะซื้อกระบะก็อยู่ในตัวเลือกเรียบร้อยแล้วแหละ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับชาว Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็ตามสัญญานะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux Revo ตัว ROCCO นะครับตัว 2.8 นะขับ 4 เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในนะครับขุมพลัง 2.8 ปรับจูนใหม่นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับกันว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร VN Turbo นะครับ204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ขับ 4 แล้วก็มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ มามากมายเลยนะครับ ช่วงล่างปรับใหม่นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมเหล็กกันโคลงและคอยล์สปริงนะครับ รวมไปถึงด้านหลังเนี่ยปรับแหนบจาก 5 แผ่นเป็น 3 แผ่นนะครับ น้อยลงแต่วัสดุเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น High Tensile Steel ก็คือแข็งแกร่งและก็เบายิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวจะพาไปลองขับกันว่าเขาบอกว่ารุ่นเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ขับแบบรถ SUV หรูเลยทีเดียว นะครับก่อนจะไปขับกันเนี่ยเช่นเคยเดี๋ยวพาชมรอบคันกันแบบไวๆนะครับว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยนะครับเวลาอยู่ตอนกลางคืนเป็นยังไงนะดีไซน์ภายนอกเนี่ยกระจังหน้ามีการปรับใหม่อาจจะไม่เห็นนะคุณผู้ชมซึ่ง detail รายละเอียดหลักๆเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้ผมรีวิวแบบตอนเช้าไปแล้ว อันนี้เรามาดูไฟกันนะว่าเป็นยังไงนะครับไฟค่อนข้างสว่างเลยเป็น LED เต็มระบบนะครับไฟหน้าไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะดูไฟดิ นะครับส่องไปเนี่ย นะเป็นแสงสีขาวด้วยแล้วก็ไฟตัดหมอกก็แสงสีขาวนะสวัสดีเจ้าหมา ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้มีการยกสูงรุ่น ROCCO เนี่ยคือแต่งจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ โปร่งซุ้มล้อเป็นเหลี่ยมๆนะแล้วก็ล้อเขาเนี่ยล้อขนาด 18 นิ้วนะฮะรัดด้วยยางดันลอปประมาณนี้เลยลวดลาย ระบบเบรกนะครับดิสเบรกด้านคู่หน้าคู่หลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็รุ่นนี้ความพิเศษคือไฟท้ายเขามีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะไฟท้ายเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ LED guide แต่ ไม่ได้เต็มระบบนะครับด้านหลังเนี่ยเห็นปะตอนกลางคืนค่อนข้างสวยเลยนะครับ LED guide เขาลักษณะแบบนี้แต่ไฟเลี้ยวไฟเบรกจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับในส่วนของไฟเบรกดวงที่3เนี่ยก็มีตรงนี้แล้วก็รุ่นนี้เป็นการปรับใหม่ Hilux เนี่ยติดตรงนี้แทนนะครับแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยมีระบบผ่อนแรงมาด้วยเบามากนะและที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้มีการติดตั้งไฟมาให้คุณต้องเปิดตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่เป็นไงมี3ดวง นะฮะก็เรียกได้ว่า ครบครันมากยิ่งขึ้นจริงๆนี่เป็นไง นะครับพอคุณเปิดไฟคุณก็จะเห็น ด้านท้ายนะครับกระบะท้ายเนี่ยที่สว่างมากขึ้นเวลาคุณบรรทุกสัมภาระต่างๆเนี่ยมันจะได้เห็นตลอดนะเดี๋ยวผมลองถอยให้ดูว่าไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย เต็มๆเป็นไง นะฮะก็ค่อนข้างสวยเลยนะเอาตรงๆนะดูดีขึ้นดูรู้เลยว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับทีนี้แหละเดี๋ยวเราไปลองขับแบบ POV กันดีกว่าว่าขุมพลังดีเซล 2.8 นะครับ VN Turbo ที่มีการปรับจูนใหม่นะครับเพิ่มเทคโนโลยี iArt นะเป็นการปรับหัวฉีดแบบอิสระให้มีการกระจายน้ำมันได้แบบละเอียดมากขึ้นเผาไหม้หมดจดขึ้นประหยัดขึ้นนะแล้วก็ เทอร์โบเนี่ยสำหรับรุ่นขับ4เนี่ยขยายใหญ่กว่าเดิมด้วยอัดอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้กำลังแรงม้าเนี่ยเยอะกว่าเครื่องเก่า 27 แรงม้าแรงบิด 50 นิวตันเมตรนะครับทำให้กำลังแรงม้ารวมเนี่ยอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรไปลองขับกันดีกว่าว่าการขับขี่เป็นไงในแบบกลางคืน นะครับว่าจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะไปลองกันดีกว่าอันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าผมสตาร์ทให้ดูกัน นะครับเครื่องดีเซลก็เป็นแบบนี้แหละนะไปลองกันดีกว่าป่ะ คุณผู้ชม พอเข้ามาข้างใน นะฮะก็เป็นการตกแต่งตามสไตล์โตโยต้าเลยนะครับก็คือพวกชุดมาตรวัดอะไรต่างๆมีการปรับใหม่นะครับ นะฮะก็จะเป็นการเรืองแสงสีฟ้านั่นแหละนะแต่พวกจอตรงกลางเนี่ยมีการเพิ่มกราฟิกเข้ามาโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู อันนี้ผมชอบ คือผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจดีไซน์อะนะฮะเพราะว่า แต่ก่อนเวลาคุณขับ4เนี่ยคุณจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า เฮ้ยเวลาไปขับออฟโรดแล้ว นะครับเฮ้ยคุณไม่รู้ว่าตอนนี้พวงมาลัยหมุนไปทางไหนรุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมเนี่ยจอฟังก์ชันมานะฮะว่าเฮ้ยตอนนี้พวงมาลัยตั้งตรงไหมถ้าเกิดคุณลองหมุนพวงมาลัยดูนะ นี่เห็นปะ ล้อหมุนให้ด้วยนะฮะนี่มีประโยชน์นะจริงๆเวลาใครขับออฟโรดเนี่ยน่าจะรู้ดีเวลาคุณแบบกำลัง walking speed ตึกตักตึกตักเนี่ยคุณไม่ทันสังเกตหรอกว่าเฮ้ยพวงมาลัยหมุนไปทางไหนแล้วตอนนี้ล้อตรงไหมนะครับอันนี้ก็ไว้เปิดเวลาคุณขับทางที่มันทุรกันดาร นะฮะแล้วก็ภายในไม่ว่าจะเป็นจออะไรต่างๆก็ยังคงเป็นฟอนต์ที่เรืองแสงสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับรวมไปถึงระบบปรับอากาศต่างๆเนี่ยสีฟ้าเหมือนเดิมเลยนะฮะภายในก็จะประมาณนี้แถมรุ่นเนี้ยมี ambient light มาให้ด้วยสีฟ้านี่เป็นไง นะครับ ambient light สีฟ้ามีมา 4 ประตูเลยนะจะอยู่บริเวณขอบประตูตรงนี้ นะครับหลักๆรวมๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าและเช่นเคยนะครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ super view จะได้เห็นกันแบบชัดเจนไปจ้ะ เปลี่ยนมุมกล้องไปที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้มาลองขับตัว Toyota Hilux Revo ROCCO 2.8 นะครับขับ 4 เกียร์อัตโนมัติตัวท็อปสุดนั่นแหละ ราคาค่าตัว 1,239,000 บาท ตัวท็อปตัวแพงสุดของซีรีส์ ROCCO ที่ขายณตอนนี้แล้วนะครับรุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างก็คือเครื่องยนต์เขามีการปรับจูนใหม่เป็นเครื่องยนต์เดิมแหละแต่เป็นเจเนอเรชันใหม่นะครับเพิ่มเทคโนโลยี iArt มาก็คือทำให้การปล่อยละอองน้ำมันนะครับมีความละเอียดมากขึ้นนะได้เรื่องการเผาไหม้ที่หมดจดแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีการปรับเทอร์โบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทำให้การอัดอากาศดีขึ้นได้แรงม้าแรงบิดเยอะขึ้นโดยรุ่นเนี่ยแรงม้าเยอะขึ้น 27 แรงม้าแรงบิด 50 นิวตันเมตรทำให้กำลังแรงม้ารวมเนี่ยอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรเลยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100กันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ขออนุญาตนะจริงๆเนี่ยอยากจะถ่ายแบบมืดทั้งหมดแหละแต่ดูหลายคลิปแล้วมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอันนี้ผมขออนุญาตเปิดไฟส่องแผนที่นะครับบริเวณกลางห้องโดยสารหน่อยนะครับมันก็จะได้ให้ดูทัศนวิสัยมันดีขึ้นนะครับแต่เรื่อง ambient light เรื่องอะไรเนี่ยยังเห็นชัดเจนอยู่เนาะนะเดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100กันดูว่า ตรงนี้ที่เดิมในแบบกลางคืนเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตปรับเป็นโหมด power เลยละกันเพราะว่าโหมด normal เนี่ยคุณสามารถย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม POV แบบตอนกลางวันไปแล้วรีวิวรอบคันแบบตอนกลางวันก็มีทั้งหมดเลยก็แล้วแต่จะเลือกดูกันอันนี้คือได้อีก feel หนึ่งนะครับคุณจะเห็นมุมมองของ Toyota Hilux Revo ROCCO ในแบบกลางคืนว่า Ambient Light ภายในห้องโดยสารเป็นยังไงนะครับเปลี่ยนเป็นโหมด power ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเหยียบ 100% ไปเลยนะครับไป 3 2 1 ไป 40 60 80 100 เร็วเหมือนกันนะจริงๆบอกเลยเป็นรถยกสูงที่โอเคเลยนะฮะ เข้าโค้งโอเคอยู่นะครับก็ตามสไตล์ของ Toyota Hilux Revo แหละนะครับยังมี feel เดิมคือรุ่นนี้นะครับเป็นปิกอัพที่หลายคนน่าจะชอบเพราะว่าตลาดประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบความเป็น Toyota อยู่แล้ว1 2คือชอบรถที่นะครับมีความนุ่มนวลมาผสมผสานด้วยเพราะอย่างหนึ่งคือหลายคนนะครับซื้อรถยนต์ไป1คันเนี่ยอยากจะแบบว่าใช้ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับขับเป็นแบบรถเก๋งก็ได้นะครับเวลามีเหตุการณ์หรือว่าต้องการทำอะไรยนขนย้ายสัมภาระก็สามารถทำได้จึงทำให้รถปิกอัพนะครับหรือรถกระบะหรืออะไรต่างๆเนี่ยในประเทศไทยยังขายดีอยู่ นะครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์แหละ นะครับแต่รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษหลายอย่างเลยอย่างที่บอกว่าเครื่องยนต์ก็ปรับจูนใหม่ก็จริงนะครับช่วงล่างก็ปรับจูนใหม่ นะหลายคนบอกว่า feedback โตโยต้ารีโวตัวเก่านะ โอ้ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วคอสั่นเป็นเกวียนเลยนะครับส่วนด้านหน้าก็ลอยลอยโยนโยนรุ่นนี้นะครับเขาปรับใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันด้านหลังปรับแหนบจาก5แผ่นเหลือ3แผ่นนะครับแต่เปลี่ยนวัสดุเป็น High Tensile Steel นะก็คือเบาแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับยังบรรทุกสัมภาระได้หนักเท่าเดิมแต่เบาลงนะเขาบอกมาประมาณนี้นะแล้วก็มีการปรับจูนใหม่ระบบช่วงล่างต่างๆให้มีความนุ่มนวลทาง Toyota เขาเคลมมาบอกว่าประดุจขับรถ SUV หรูเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่าประดุจ SUV หรูจริงไหม นะครับแล้วก็รุ่นนี้เราไปลองกันดูว่า handling พวงมาลัยต่างๆนะครับน้ำหนักพวงมาลัยการเก็บเสียงรวมไปถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองออกตรงนี้ดู โอ้ยเอาเรื่องนะ อันนี้ขับ2นะอันนี้ผมจะไม่เปิดขับ4นะ เดี๋ยวนี้ดูอัตราเร่ง แป๊บเดียว130แล้ว อันนี้ไหนๆก็ทำความเร็วด้วยนะเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดู3 2 1ก็เอาตรงๆยังรู้สึกว่ามีอาการโยน feel เดิมเลยของ Revo แต่ผมว่ารู้สึกมีความ firm มากกว่ารุ่น Revo ตัวเก่า นะครับก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาแหละแต่ ยังมีอาการแบบโยนโยนนุ่มๆย้อยๆติดอยู่นะครับซึ่งมันก็มีข้อดีนะคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปขับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างไว้ใจได้แหละมันอยู่ในระยะที่กำลังพอดีแล้วแต่ถ้าเกิดคุณขับด้วยความเร็วสูงเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มรู้สึกว่าวิววิวเนี่ยดูอัตราเร่งนะครับสิ่งที่สังเกตได้อย่างแรกเลยของเครื่องใหม่ แรงขึ้นจริงอันนี้ confirm นะครับ204แรงม้าแรงบิด500นิวตันเมตรเนี่ย แรงขึ้นจริง นะเวลาคุณ kick down คุณเหยียบไปเต็มร้อยเนี่ย มันจะมีช่วงจังหวะตอน0ถึง100เมื่อกี้คุณน่าจะเห็นนะครับตอนช่วงออกตัวประมาณหยุดนิ่งจนถึงประมาณ 20-30 เนี่ย จะช้าหน่อยจะแบบวืดหน่อยแต่พอเริ่มรอบมันได้นะครับ มาไหลๆเลย40 50 60 70ไหลแบบฟูบเลยแป๊บเดียวร้อย นะครับอันนี้คือ feel ของรถยนต์คันนี้ ผมมองว่าโอเคเลยนะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างนึงเลยคุณผู้ชม การเก็บเสียง นะครับนี่ผมขับขี่ด้วยความเร็วแอร์บอกนิดนึง จะ140แล้ว ดูเครื่องดีเซลและตรงนี้ทางแบบลานโล่งลมแรง นะครับ เนี่ยเสียงลมไม่ค่อยได้ยินเลย นะครับแต่ มันจะเริ่มมีเอฟเฟกต์ก็ต่อเมื่อคุณขับด้วยประมาณแบบ150 160ผมลองมาดูแล้วนะครับตอนนั้นลองแบบทางโล่งๆ150 160นะถึงจะมีแบบเสียงลมฟุดๆเดี๋ยวผมลองให้ดูนะตอนนี้โล่ง เนี่ยจาก103ไปป่ะไหลเลยเนี่ย กำลังแรงม้าแรงบิดเขาเยอะจริงๆก็ด้วยความเป็นรถตัวถังยกสูงรถตัวมิติตัวถังใหญ่ ก็ตามที่เข้าใจแหละนะครับการต้านลมมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะฮะแต่สิ่งที่ผมอย่างที่บอกแหละว่าการเก็บเสียงดีจริง120 130เนี่ยเงียบอยู่เลยแล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างนิ่ง เนี่ยคุณดูดิ ดูเข้าโค้งนะ เนี่ย พวงมาลัยค่อนข้างนิ่งเลย นะฮะก็ผ่านไปแล้วเนอะการเก็บเสียงอัตราเร่งต่างๆน่าจะหายข้องใจกันแล้วว่ารุ่นนี้เป็นไงช่วงล่างผมก็ confirm เลยว่า feel เดิมแหละใครที่เคยขับ Revo เนี่ยนะครับ feel ประมาณนั้นเลยแต่รู้สึกว่ารุ่นนี้ firm ขึ้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับผมลองไปแอบนั่งมาแล้วให้คนอื่นขับดูรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นจริงๆมันเหมือนเรานั่งรถ เก๋งอ่ะเหมือนนั่งรถโดยสารน่ะอาจจะไม่เทียบเท่าเหมือนพวก SUV หรืออย่างที่เขาบอกหรอกนะครับแต่มันนั่งสบายขึ้นจริง นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลองขากลับเดี๋ยวผมจะลองอัดอีกทีหนึ่งถ้าถนนโล่งนะ สิ่งที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งเลย พวงมาลัย นะอันนี้ถ้าเกิดเทียบกันกับในตลาดเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Ford Ranger นะครับ Ford Ranger นะพวงมาลัยไฟฟ้าผมว่าเขาเบามาก ความเร็วต่ำเนี่ยเบาโหยงเลยมือเดียวยังหมุนได้แต่เนี่ยน้ำหนักเยอะกว่าแต่ระยะฟรีเยอะ รู้สึกว่าขับความเร็วต่ำเนี่ยเห็นปะ หน้ามันลอยๆ นะครับอันนี้ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียคือถ้าเกิด ข้อดีคืออะไรคือเวลาคุณขับในเมืองความเร็วต่ำมันจะไม่ตึงมันจะไม่แบบว่าเหนื่อยจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขับความเร็วสูงเนี่ยคุณอาจจะ รู้สึกว่ามันวิววิวโยนโยนเนี่ยอันนี้ขับความเร็วต่ำนะ เห็นปะ นะครับน้ำหนักมีพอสมควรเลยเยอะกว่า Ranger feel จะคล้ายๆกับพวกไททันน้ำหนัก นะครับแต่รู้สึกว่า firm แล้วคมกว่า อย่าดูไฟหน้า ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะไฟหน้าเป็นแบบ LED แสงสีขาวยิงตรงนะครับแล้วก็ ไม่ได้สูงแยงตาชาวบ้านเขานะถ้าคุณไม่ได้เปิดไฟสูงค้างไว้ส่วนพวกโปรเจคเตอร์ที่หมุนตามวงเลี้ยวหรือไฟ cornering ที่อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีนะเป็นไฟยิงตรงอย่างเดียวส่วนไฟตัดหมอกแสงสีขาวเหมือนกันเปิดขึ้นมาก็จะสว่างอย่างนี้แต่ผมปิดนะ แยงตาชาวบ้านเขาไม่อยากสร้างความเดือดร้อน นะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร หลายคนซื้อรถไป หมอกก็ไม่ลงฝนก็ไม่ตกเปิดทำไมไฟตัดหมอกนะฮะก็เข้าใจกันด้วยนะว่าผมย้ำหลายรอบและหลายคลิปแล้วว่าไฟตัดหมอกเนี่ยอย่าไปเปิดมันแยงตาเขามันยิงตรงเราไปต่อดีกว่าอันนี้ลองอัตราเร่งนะ ดูขากลับกันดู ลองเข้าโค้ง นี่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยเติมคันเร่งได้ด้วย ก็มีความมั่นใจมากขึ้นกว่า Revo ตัวเก่านะแต่ก็ยังมีอย่างที่บอกแหละว่ามี feel ที่แบบโยนโยนยุบยุบติดอยู่ นะครับก็ลองดูกันนะครับแต่เรื่องความนุ่มนวลเนี่ยฟันธงเลยดีขึ้นกว่าเก่า นะครับการเก็บเสียงความนุ่มนวลของช่วงล่างดีขึ้นกว่าเก่าพวงมาลัย feel คล้ายๆเดิมแต่รู้สึกว่า firm ขึ้นนิดนึงส่วนเครื่องเนี่ย หายห่วงเลยการันตีเลยว่าโคตรแรง ยิ่งคุณเปิดโหมด power mode เนี่ย นะครับรอบจะค้างรอเวลาคุณถอนคันเร่งเนี่ยเดี๋ยวเวลาคุณจะเร่งนะ ดูดิ ประมาณนี้ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่รุ่นนี้นะครับเป็นปิกอัพที่มาพร้อม Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างมี Dynamic Radar Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้ามีมาให้คุณกดรูปตรงเนี้ย เนี่ยตรงก้านข้างล่างที่เป็น Cruise Control เนี่ยคุณกดเข้าไปจะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นคือพร้อมใช้งานทีนี้แหละคุณก็กดนะครับเข้าหาตัวทีหนึ่งตบลงมาก็ได้นะครับแล้วรถยนต์จะล็อกความเร็วตามที่ขับไว้นะแล้วมันก็แปรผันตามคันข้างหน้าด้วยปรับระยะห่างได้3ระดับนะอันนี้ผมไกลสุดใกล้สุดอันนี้ใกล้สุดนะผมเพิ่มความเร็วหน่อยก็คือตบก้านขึ้นตรงนี้ดันขึ้นถ้าเกิดดันขึ้นแล้วปล่อยเนี่ยก็จะขึ้นทีละ1เนี่ย93 94 95แต่ถ้าเกิดคุณกดค้าง ขึ้นทีละ500 105 110เนี่ยมันก็จะเร่ง ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ เนี่ยเขาจะล็อกความเร็วแปรผันตามข้างหน้าแต่รุ่นนี้ไม่ได้เบรกให้จนรถหยุดนิ่งนะแค่เนี่ยล็อกความเร็วแปรผันเฉยๆพอน้อยกว่า30เนี่ยก็จะตัดคุณต้องเบรกเองและที่สำคัญรุ่นนี้นะครับมีระบบ lane keep ด้วยก็คือเวลาคุณออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวมันร้องมันแจ้งเตือนและดึงกลับให้อัตโนมัติแถมช่วงดึงกลับเนี่ยนะครับมีการชะลอรถให้ด้วยนะอันนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นที่เคยใช้มา lane keep เนี่ยเขาแค่ดึงกลับใช่ไหมอันนี้เบรกให้ด้วยแล้วไฟเบรกด้านหลังติดด้วยนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู เริ่มต้นใช้งานตรงพวงมาลัย multifunction รูปเลนรถตรงนี้กดปั๊บเริ่มใช้งานแล้ว คุณลองออกนอกเลนดูนะครับโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ดูนะผมไม่ได้คุมพวงมาลัยนะ3 2 1นี่ ดึงกลับให้เบรกด้วย โคตรดีเลย นะฮะอันอีกทีนึงเผื่อ ไม่มั่นใจ เห็นปะ ก็แทบจะแบบขับไปทางไกลสบายๆเลยแต่ย้ำก่อนว่าเลนถนนต้องชัดแต่ถ้าเกิดคุณ นะครับเปิดไฟเลี้ยวมันจะไม่ทำงานนะอันนี้ดูนะ บ่ะ อันนี้มันก็เร่งต่อแล้วเพราะ dynamic มันจับคันข้างหน้าซึ่งมันไม่มีมันก็จะเร่งไปจน สุดความเร็วที่เราเซตไว้นะขออนุญาต ปิดการทำงานก่อนจะได้ลองต่อนะครับลอง lane keep มันต่อดูเลนขวานะ เห็นป่ะ ดึงกลับให้ด้วย นะฮะโคตรดีเลยจริงๆนะฮะซึ่งมันก็มีประโยชน์อย่างที่บอกนะแล้วก็อีกระบบหนึ่งของ Toyota Safety Sense ก็คือตัวช่วยเบรกเวลาเราขับความเร็วต่ำนะครับในเมืองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดรถยนต์เนี่ยจับได้ว่าข้างหน้ามีรถแล้วคุณยังพุ่งเข้าไปเนี่ย เขาดึงนะครับเขาดึงรถเขาชะลอความเร็วให้ด้วยนะครับก็เหมือนคล้ายๆ City Brake นั่นแหละ นะก็ถือว่าครอบคลุมโอ้โหเนี่ย ในกล้องเห็นป่ะ เปิดทำไมในไฟสูง เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันเปิดไฟสูงไฟตัดหมอกเปิดกันจังเลย ไม่รู้ตัวเหรอนะมันเข้าตาแล้วบางทีทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งพูดตรงๆว่า Revo เนี่ย ไม่ได้อยู่ในตัวเลือกเลยนะคือผมคิดอยู่แล้วถ้าเกิดผมซื้อปิกอัพเนี่ยผมน่าจะโดนพวก Ranger หรือว่าถ้าเกิดอยากได้เล็กหน่อยก็ไปพวกไททันนะครับ Revo เนี่ยคือแบบรุ่นก่อนหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่า ช่วงล่างเขาโยนไปหน่อยนึงนะครับอันนี้ไม่ได้แบบว่ารถไม่ดีนะแต่แค่ความรู้สึกของผมผมชอบแบบรถที่มัน firm ๆนะฮะหลายคนที่ดูคลิปผมมาเนี่ยน่าจะรู้ชอบ firm ๆชอบพวงมาลัยหนักๆผมอาจจะไปตอบโจทย์พวก Ranger นะครับอันนั้นช่วงล่าง firm แต่พวงมาลัยเบานะมันก็มีดีมีเสียกันไปแต่บอกกันเลยนะคลิปนี้เลยว่าพอมาลองขับตัว Revo ตัวใหม่นี้นะครับช่วงล่างปรับใหม่ ผมรู้สึกว่า firm ขึ้น ชอบเลยแหละนะครับเครื่องจูนใหม่อันนี้แรงเลยนะครับแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เวลาเร่งแซงเนี่ยไว้ใจได้ยิ่งคุณเปิด power mode นะครับที่สำคัญเลยคือเก็บเสียงดีอันนี้ยอมรับนะครับเก็บเสียงเนี่ย120 130ผมว่ายังโอเคอยู่เลยนะมันจะมีเป็นแบบว่าเอฟเฟกตอนประมาณ105 160อะไรเงี้ยผมว่ารับได้เลยไม่ได้แย่เลยนะฮะและที่สำคัญคือ Toyota Safety Sense เนี่ยเขามีมาให้นะ Dynamic Radar Cruise Control Lane Keep นะครับระบบ City Brake ต่างมีมาให้นะครับผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานและรุ่นนี้มีการเพิ่มเติม T-Connect ก็คือคุณสามารถเช็ครถยนต์คุณได้ผ่านสมาร์ทโฟนเลยคุณเชื่อมต่อกับรถยนต์ไว้คุณโหลดแอป T-Connect มาแล้วก็ลงทะเบียนนะครับเลขแชสซีตัวถังไว้เนี่ยนะแล้วมันจะเชื่อมต่อกันว่าเฮ้ยตอนเนี้ยรถคุณสตาร์ทอยู่ไหมนะครับมันแจ้งเตือนหมดเลยว่าตอนเนี้ยจะถึงระยะเช็คแล้วตอนนี้รถยนต์คุณอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีระบบป้องกันการโจรกรรมคือถ้าเกิด คุณล็อกรถอยู่แล้วอยู่ดีรถคุณสตาร์ทอ่ะ มันแจ้งเตือนในแอปด้วยนะอันนี้มีประโยชน์นะแต่ระบบไม่ได้ล้ำจนถึงขั้นแบบว่าสั่งให้สตาร์ทได้ผ่านแอปนะยังสตาร์ทล่วงหน้าเปิดประตูต่างๆยังไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะมีมาให้นะครับทีนี้แหละก็อย่างที่บอกว่ามันตอบโจทย์มากขึ้นเครื่องแรงช่วงล่างก็ผมว่า firm ขึ้นแต่มันก็ยังมีอาการย้วยติดปลายนวมอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่อยู่ในระยะที่มั่นใจขึ้นแหละเก็บเสียงดีระบบเทคโนโลยีต่างๆมีมาให้เยอะ นะผมว่าครอบคลุมแล้วแหละนะในส่วนดีไซน์ภายนอกเนี่ยอันนี้แล้วแต่มุมมองแต่ละท่านแต่ในส่วนตัวผมว่า รุ่นนี้นะครับดูมีความเป็นแมนดูมีความเป็นผู้ชายมากยิ่งขึ้น มันดูดีนะ แต่เสียดายคือไฟท้ายน่าจะ Full LED ก็เป็นรถปิกอัพที่น่าสนใจนะเอาจริง นะผมมองว่าค่อนข้างแบบตอบโจทย์และที่สำคัญที่ ผมชอบเลยคืออะไรคือเขาคือโตโยต้า นะครับทั้งเรื่องการบำรุงรักษาทั้งเรื่องศูนย์บริการต่างๆเนี่ย ทั่วประเทศอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะครับหลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะอันนี้มาเอา feel กลางคืนเห็นไฟเห็นแผงแดชบอร์ดแล้วก็สอดแทรกการทดสอบการรีวิวไปอีกนิดนึงนะซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดชัดๆเนี่ยย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้มีทั้งรีวิวรอบคันมีทั้ง POV ตอนกลางวันหมดแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยหลายคนชอบกันไงว่าเฮ้ยพี่โค้กอยากดู POV กลางคืนอันนี้พยายามจัดให้ทุกคัน ที่พอจะเป็นไปได้ นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ถ้าเกิดถามผมตอนนี้จะซื้อกระบะ ก็อยู่ในตัวเลือกเรียบร้อยแล้วแหละสำหรับ Revo ตัวใหม่ นะครับนะก็หลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ Toyota Hilux Revo ROCCO ตัวถัง Double Cab นะครับยกสูง 4 ประตู 2.8 นะแล้วก็มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ 6 สปีด นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วแหละราคาค่าตัว 1,239,000 บาทนะก็ ใครชื่นชอบประการใดนะครับใครมีความเห็นแบบไหนใครใช้รุ่นเก่าอยู่หรือกำลังจะซื้อมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยใต้คลิปนะครับมาพูดคุยกันได้มาแชร์ความรู้กันนะฮะแล้วก็ ก่อนจากกันเนี่ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และก็ Auto Station ด้วย นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะฮะวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า อีดูเร่งดิ เนี่ย เก็บเสียงดีเสียงเครื่องเข้ามานิดเดียวเอง นะดู นะฮะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆ